ครับ ร้อยแปดแล้วครับวันนี้ แปลงที่สองของอาจารย์หมอนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห บอกเลยว่าสุดจัดครับสุดจัดครับ ร้อยแปดเราครับไม่ผิดหวังอยู่แล้วครับร้อยแปดเราจำนะครับจำทุกช็อตนะครับ โดยผานสับนะครับ สับใบนะครับสับใบ ผานสับใบครับ สุดจริงครับสุดจริงครับ โอ้โหโคตรเลิกครับโคตรเลิก สะใจครับถูกใจชาวไร่อ้อยครับรุ่นนี้บอกเลย ถูกใจชาวไร่อ้อยครับไม่ต้องเผาแล้วครับเนี่ยครับ แกว่าสบายครับ ต้นกฐินนะครับเนี่ยครับแกจะสับให้ดูครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวแกจะสับให้ดูครับวันนี้ ไม่รถไถก็ต้นกฐินเลยครับพังครับวันนี้ <laughs> สุดจริงครับ นี่ครับ นี่เป็นผลงานของ บี ยี่สิบเอ็ด เราไถนะครับไม่รอดนะครับ อาจารย์หมอกับลูกน้องมาไถนะครับ ไถไม่เข้านะครับ <laughs> ดินมันแห้งครับแต่ดินมันเปียกมันชื้นหรือมันเปียกมันเข้าอยู่ครับตอตอฟางนะครับแต่ดินมันแห้ง <coughs> แห้งแห้งแล้ว มันไถไม่เข้า <coughs> นี่ครับผลงาน เจอร้อยแปดแล้วเข้าไปครับเอาอยู่แล้วครับทุกสถานการณ์ครับ จบครับร้อยแปดจบครับ โอ้ สี่สิบเซนนะครับได้ครับ ความลึกสี่สิบเซนได้สบายครับ คนขับคนเดียวเลยครับเตาแก่ลุยเองนะครับ เตาแก่ออสลุยเองครับผม จัดไป ต่อไปจะไปกันไถคันนานะครับ คันนาที่บีเบตเราปั้นไว้นะครับ ไปแล้ว สุดจริงครับ สุดจัด ผานสับเราสุดจัดครับโอ้โหไถคันนา ไถคันนานะครับ สุดจัดเลยครับบอกเลย สุดจัดครับโอ้โหจบครับรุ่นนี้จบ จบทุกปัญหาเรื่องไร่อ้อยนะครับรุ่นนี้ โอ้โห สุดจัดครับสุดจัด ลึกมากครับ สุด ร้อยแปดของเราครับจัดหนักวันนี้ แกว่าจะเอาให้เสร็จเลยครับ หกไร่นะครับแกจะเอาวันนี้ให้เสร็จเลยครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันไถตอกระถินนะครับ มาดูการสับใบของร้อยแปดนะครับวันนี้ มาดูการสับใบของร้อยแปดนะครับ อ้อยนานะครับ สับสับหมกนะครับสับหมก โอ้สับดีมากครับ สับหมกครับ โอ้โห ถึงรากถึงโคนครับ สะใจนะครับ ตอบโจทย์ทุกงานไร่นะครับ <laughs> ตอบโจทย์ทุกงานไร่นะครับโอ้โหสับ สับหมกไปเลยครับ สุดจริงครับ ผมลึกก็ สี่สิบเซนนะครับความลึก สุดจริงสุดใจครับ ร้อยแปด เอ็มร้อยแปด ไม่มีฟรีทิ้งครับไปอย่างเดียว สุดจัง ร้อยแปดเราใส่อย่างเดียว อืมแรงจริงครับรุ่นนี้ จบทุกงานไล่นะครับ <laughs> ตอบโจทย์จริงๆ บียี่สิบเอ็ดเราเทียบไม่ติดเลยครับ <laughs> ไถต่อ กฐินนะครับไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับ ถ้าแปดห้าหรือเจ็ดสิบนี่ไม่ไหวนะครับดูร้อยแปดครับจะออกหรือเปล่า ต่อกฐินนะครับ ไม่เหลือครับ โอ้โห สับไป สับทิ้งไปเลยครับ โอ้โห สุดครับสุด บอกเลยว่าสุดจริงครับ ออกนะครับ ออกครับ แต่ไม่เข้านะ แต่มันก็ออกครับ ถือว่าโอเคนะครับ ขวัญใจชาวไร่อ้อยนะครับ ร้อยแปดแล้ว รถพังไม่ว่าครับ ชื่อเสียงต้องมาก่อนนะครับ <laughs> คนนี่แรงกว่ารถนะครับ แกบอกว่ารถไม่ค่อยแรงครับ วันนี้รถเป็นอะไรไม่รู้ครับ เครื่องวูบ <laughs> วันนี้แกเลยไม่เต็มร้อยครับ แกบอกว่ารถไม่เต็มร้อยนะครับ แต่คนน่ะเต็มร้อยอยู่ครับ นี่ครับ ไม่รู้แกจะไถหรือว่าแกจะดันออกก่อนนะครับ ต้องมาดูตรงนี้ เอาแล้วนะครับ สุดยอดครับ ไปได้เฉยเลยครับ โอ้โห โหดจริงครับ โหดจริงครับ สุดครับ มีใบมันเยอะนะ อ๋อไม่ โห อาจารย์หมอตัดอ้อยยังไงครับ เอาไปไม่หมด <laughs> สุดจริงนะครับ ไถไปเลยนะครับ ตอกฐินก็คือไม่สนนะครับ ต้นกฐินแกไถทิ้งไปเลยครับ แกว่ารถแกไหวครับ คนเอาไหวนะครับ แต่ไม่รู้ว่ารถไหวหรือเปล่า <laughs> ครับผมวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่อีกแปลงที่สามนะครับ อันนี้แปลงที่สองนะครับ นี่ครับ แปลงที่สองเราวันนี้ จบทุกปัญหาไร่อ้อยนะครับ ร้อยแปดเรา โอ้โห เนียนกริบ โอเคครับผม สวัสดีครับ